เห็นบอกว่าหลังงานแถลงข่าวกรุงเทพสระบุรีก็กลายเป็นที่พูดถึงเราใน
แล้วมีการ
TikTok แล้วก็ในโลกออนไลน์เยอะมาก เป็นยังไงบ้างคะการกลับมาครั้งนี้อะ
ก็แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้หนึ่งเลยดวงดีแน่นอนบอกเลยว่าการที่มามูกับอาจารย์เจมส์แล้วก็อาจารย์จอนนะคะก็คือเสริมดวงอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราเตรียมความพร้อมมาดีมากๆค่ะ
กลับมาครั้งนี้ค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างที่แบบว่าจะไปยืนอยู่ในกองใหญ่
คือยังไงต้องมงกรุงเทพสระบุรีให้ได้ถูกไหมคะ
อืม
ก็แน่นอนเลยว่าจุดแข็งของน้องก็คือการร้องหมอลำแน่นอนว่าการที่
ค่ะ
เราร้องหมอลำได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคะและที่สำคัญก็คือหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถนี้แต่คนอื่นเขาก็มีความสามารถต่างๆกันไปนะคะแต่น้องจะเอาจุดแข็งนี้มาสู้กับหลายๆคนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแน่นอนว่าทั้ง performance แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะน้องจะเอาทุกอย่างมาทุ่มในเวทีนี้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะเป็นน้องนาใครในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเราก็ติดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนางงามสู้ชีวิตทำงานแบบทุกอย่างเพื่อผลักดันแล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรยังไงบ้างคะน้องนาใคร
อา ก็ช่วงนี้ก็คือทำงานหนักมากค่ะทำงานทุกวันก็คือไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็ช่วงเช้าก็จะมีการขายของนะคะช่วงเย็นก็จะมีการไปทำเล็บบ้างรับจ็อบทำเล็บอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็มีรับงานแดนเซอร์ตอนกลางคืนค่ะตอนนี้ก็คือทำงานหนักมากๆนะคะแต่เราก็ต้องมีเวลาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เราจะประกวดนางงามเราต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะเอาประสบการณ์เหล่านี้นะคะมาสู้ต่อค่ะแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้คือครอบครัวก็คืออยากจะให้ลงมากคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอเคลูกทำเลยไม่เป็นไรถ้าตอนนี้ยังช่วยพ่อกับแม่ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ทำตามความฝันของลูกให้ได้ให้สำเร็จก่อนค่ะ
แปลว่าตอนนี้ก็คือมุ่งไปที่มิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีก่อนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมการบ้านอย่างไรนอกจากในเรื่องการร้องเพลงเขาบอกว่าการเป็นนางงามมิสแกรนด์เห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มไลฟ์สดขายน้ำพริกให้บอสแล้ว
ก็คือมง <chuckles> ใช่ค่ะตอนนี้คือเมื่อวานได้1ออเดอร์หนูเก่งไหม
ค่ะเออ
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็คือตอนนี้ก็คือบอสบอกแล้วว่าต้องมี 4B ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Business นะคะแน่นอนว่าการทำธุรกิจหลายๆอย่างนั้นน่ะมีทั้งธุรกิจขายของธุรกิจหลายๆอย่างใช่ไหมคะและตอนนี้น้องก็ได้มีการเริ่มไลฟ์ใน
อ่า
TikTok แล้วนะคะฝากทุกคนนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะอยากทานน้ำพริกนางงามอยากทานปลาร้าพี่อิงฟ้านะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่
อ่า
TikTok ของน้องนาใครได้เลยค่ะ
อ่ะฝากแม่แม่นางงามปีนี้ว่าหนูกลับมาแล้วให้ทุกคนแบบรอเชียร์หนู
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากพี่ๆแม่ๆทุกๆคนด้วยนะคะฝากติดตามน้องนาใครฝากเชียร์เด็กน้อยคนนี้นำได้ด้วยจ้าถึงสิเป็นเด็กน้อยอีสานเด็กบ้านๆนะคะแต่หนูก็จะสู้ให้ถึงที่สุดให้ เป็นที่ภูมิใจแล้วก็เป็นที่เขาเรียกอะไรนะความหวังนะคะเป็นความหวังของหลายๆคนนะคะที่อยากจะเห็นน้องนาใครเข้ากองใหญ่นะคะและแน่นอนว่าปีนี้จะต้องเข้ากองใหญ่ให้ได้ค่ะ
ขอร้องเพลงหมอลำนิดนึงได้ไหมคะ
ไปฝึกเพิ่มไหมหรือว่าไง
ได้ค่ะ ก็แน่นอนว่าฝึกเพิ่มค่ะเพราะว่าพี่เลี้ยงก็คือกำคออยู่แล้วนะต้องฝึกเพิ่มนะใช่ค่ะใช่พี่เลี้ยงก็คือติดชิดหน้าเวทีแน่นอนค่ะ
อ่ะ อ๋อพี่เลี้ยงเกาะขอบเวทีหมอลำอย่างเดียวเนาะ
อ่ะขอนิดนึง
ได้ค่ะแสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รักมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจย้านบ่เหลือแนวเหมือนอ้ายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเค เอาถ่ายภาพเดี่ยวนาใครหน่อย